สวัสดีครับนี่คือถนนเลียบด่วนนะครับเส้นที่ออกลาดพร้าวนะครับตอนนี้รถติดมากเลยนะครับเราไปดูกันว่ารถติดอะไรกัน ไปเลยครับ ซึ่งบรรยากาศตอนเย็นสมัยก่อนเขาจะติดอย่างนี้แหละครับแต่เหตุการณ์อย่างนี้ก็ไม่เห็นมานานแล้วนะครับ แต่วันนี้ก็ได้เจอนะครับ ปกติผมก็กลับเวลานี้ครับก็ไม่ค่อยเจอ ที่จะติดยาวเหยียดอย่างนี้นะครับ เราไปดูกันนะครับ ถ้าเป็นเมื่อก่อนที่ผมเจอรถติดอย่างนี้ จะคาดเดาได้ว่าข้างหน้าจะมี ตำรวจจราจรอยู่นะครับ ถ้าไม่มีตำรวจจราจร ก็จะมีการกลับเลาะเลาะไปเรื่อยๆนะครับ แต่พอตำรวจจราจรอยู่ก็จะมีการ อ่า ให้การจราจรระบายไปเป็น ฝั่งๆนะครับเพื่อ ความปลอดภัยในการเดินทางของประชาชนนะครับ เราไปดูกันครับ ว่าจะมีตำรวจจราจรอยู่หรือเปล่า ไปครับ ข้างหน้าที่เป็นจุดตัดก็คือถนนลาดพร้าวนะครับ และนั่นก็แนวรถไฟฟ้านะครับ มาดูกันนะครับอ๋อไม่ได้ ถนนลาดพร้าวนะครับ อ๋อวันนี้ไม่มีตำรวจนะครับก็ติดครับแปลว่าติดจริงๆนะครับ สาเหตุในการติดเกิดจากอะไรครับผมสันนิษฐานว่า อ่าเนื่องด้วย คนออกมาทำงานกันเยอะนะครับก็เลย ช่วงเวลาเลิกงานรถก็จะติดอย่างนี้ครับ หรือเปล่าเอ๊ะยังไงถ้าผมก็ไม่รู้นะครับ เนี่ยครับ นี่ครับมีป้ายด้วยครับว่าอ่าห้ามกลับรถบนทางเท้านะครับ ปรับ ห้าพัน บาทถ้าใครเจอก็แจ้งได้นะครับ จะได้ เปอร์เซ็นต์ด้วยนะครับเหมือนว่าจะได้เปอร์เซ็นต์ด้วยเคยมีข่าวนะครับ เนี่ย การจราจรเริ่มไปแล้วครับ สำหรับวันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ